โอ้โห เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเกม Terraria นะครับ อ่า วันนี้มาเล่น Terraria กันแล้วครับ ไม่มีอะไรทำครับ ช่วงนี้ว่างครับ <laughs> ว่างทำไมไม่เล่นเกมอื่น อ่า เล่น Terraria ช่วงนี้เอ่อกำลังข้าง Terraria อย่างยิ่งนะครับ นั่นมีพี่เลนอัปเดตใหม่นะครับ วันนี้มาทำอะไรครับ โอ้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  ตุกกระตุกกระตุกกระตุก ตุกจัด อื้อหือ เดี๋ยว พอปิดเพลงใช่ไหมฮะ เออ ช่วยได้เยอะเลย เออ โอเค วันนี้นะครับ เราจะมา เออ จะมาฆ่าบอสที่ชื่อว่า ยุคฟิตลอนกันนะครับ ยุคฟิตลอน แค่ของมันเต็มตัวเลย เดี๋ยวมีอะไรมั้งเนี่ย โซไฟ เอ้ย เอ้ย อันนี้ทิ้ง ทิ้ง อะไรเนี่ย น้ำยาไม่รู้ น้ำยาอะไรวะ แพะ อุ้ย หุ่นเร็ว อืม ใช้ได้อยู่ครับ เก็บไป โซครับ ทิ้ง โอเค อุ้ย อย่าค้างครับ ใจะเย็นครับ ใจะเย็นครับ อย่าเพิ่งค้างครับ ค้างทีนี้จบเฮแน่นอนครับ เดี๋ยวขอพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาต่อกันเมื่อกี้มี ปัญหาเล็กน้อยนะครับ นะ เดี๋ยวเรามีเราต้องทิ้งอีก Pirate Map ไว้เก็บไว้ โอเค สิ่งที่ใช้ summon เอ้ย สิ่งที่ใช้หานะครับ เราจะต้องเป็น เทาอะไรนะ เฟิลเวิร์มนะครับ บวกหกสิบหกร้อยหกสิบหก base power นะครับ ซึ่งเทาเฟิลเอ้ย เทา โอ้ อันนั้นนะครับ นั่นหาจากไหนครับ มันต้องหา เดี๋ยวผมจะสอนวิธีหาแป๊บ นี่ครับ มันต้องใช้ นี่ครับ bug net นะครับ bug net อ๋อ ไปตกนี่ครับ รอพุกอะไร truffle worm จะเกิดตาม biome เอ่อ biome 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 เนี่ยครับ ขี้เกียจทำ สร้างแม่ง พ่นไว้เองแม่งเลยนะครับ นี่มาแทน jungle นะเนี่ย ผมเอามาส่วนหนึ่งของ jungle มา นี่ครับ ส่วนหนึ่งของ jungle ครึ่งบนของ jungle เนี่ย ทั้งแถบเลย แล้วต้องรอเกิดครับ ไอไอเทาสลัด truffle worm นะครับ เอ่อ อัตราการจับนี่ค่อนข้างจะยากนะครับ เราต้องวิ่งเข้าชาร์จด้วยความโคตรพ่อโคตรแม่เร็วนะครับ พอตัวนี้ถ้ามันเห็นอะไรขยับปุ๊บ มันจะมุดใต้ดินเลยนะครับ จากที่ ฟังเขามาครับ เดี๋ยว ต้องมองให้ดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ <laughs> เป็นยาอ่อนละ เดี๋ยว หาครับ หาเลยครับ นั่งหาทั้งวันออกมาเนี่ยเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจ เอาสลาม โอ้ทำไมกระตุกจังวะ อุ้ย ซอมบี้เกิดชิป เออผมเออผมด้วยความผมว่า พี่ต้องมองเพลงนะผมว่าเอาเงี้ยพาไข่ไปเลยเนี่ย ผมว่าก็ได้น่าจะได้ ปั๊บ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  ปั๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยสเนลหัวทาก ไอ้มีสมมติสเนลหัวทาก อือหือต้องการเทาเฟอร์ เวิร์มไม่ต้องการสเนล ต้องการหอยทากเข้าใจไหม แหม ครับ <laughs> ตอนนี้จะได้ยินเสียงปุ๊บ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  ปุ๊บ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  โอ้ยมานี่ หาไปชั่วโมงอะ หามาจะครบห้าทีแล้วเนี่ย ครับ เงียบ แล้วเรามันเกิดดีกว่าผมว่า อ่า โอ้ยากว่ะหายากมากครับใช่ครับ เฮ้ย <laughs> ตกใจ เหนื่อยเอา เอาแพนเทล่า เอา จัดซะหน่อยไหมครับแน่ก็มาทันที มาทีก็ต้องจัดซะหน่อยครับ กันเบื่อ แพนเชอร์เอาโหโคตรไว อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาวุธที่ผมจะใช้คืออันนี้ครับ อือหือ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 แถมแถม อือหืออือหือ อุ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว เรากดน้ำยาฮิวอย่างรวดเร็วนะครับ เอื้อเรียบร้อย ไม่มีอะไรทำครับ โอเคแล้วก็ต้องมานั่งจับกบงมหาครับงมหาก่อนครับ งมหาไปเรื่อยครับ ทำไมรอบนี้ไม่เกิดรอบนั้นมาเป็นโอ้โหเยอะ มีจับเพียบเลย เฮ้ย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  เฮ้ย เอา เอาตัวอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่าไอ้นี่อ้าเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ย เริ่มหลอนแล้วต้องเข้าใจ โหงานมาก ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยครับ เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน หิ่งห้อยอ้าหิ่งห้อย หิ่งอะไรไม่ห้อยมีแต่หิ่งห้อยอ้าว ไม่หาแม่แล้ว ถึงก็ต้องนั่งเครียดกันเลยทีเดียว ครับ เหนื่อยใจโอเคตอนนี้เราจะว้าวกลับมาทำไมวะเนี่ยเอาเอาเอา โอเค โอเคผมว่าเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันกันกันดีในกันนะ โอ้ยโอ้ยอันนี้เครื่องฟาร์ม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แอปเลย เราจะใช้อะไรครับเราจะใช้นี่ครับอันนี้ Glow Golden Fishing Root Root นะครับอันนี้สามารถหาได้จากไหนครับ หาได้จากการทำ quest นะครับของ อะไรนะ นักตกปลานะครับคนนักตกปลาแต่ว่าประเด็นคือนักตกปลาผมตายห่านะครับ แล้วก็ตกปลาไปครับรอครับ ปุ๊บมาแล้ว อีโบนกิอีโบน ไม่ติดทำไมไม่ติดวะบั๊กป่ะเนี่ย ถ้าอีกอันไม่ติดนะ รู้สึกว่าจะบั๊ก อุ้ย มาแล้วว้าวมาแล้วครับนี่ครับจะเป็นปลานะครับเออปลาไฟฟ้าเจ็ดนะครับเจ็ดเป็ดไม่เกี่ยวโอเค ส่วนนี้อาวุธที่ผมจะใช้คือนี่ครับ bubble bubble ครับ bubble ตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ตายครับ เดี๋ยวมันก็ตายครับ อุ้ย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 เจ็บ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 อันนี้ผมไม่ได้เป็น มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่เราตีไปเรื่อยครับเห็นไหมครับไม่ได้จะตายแล้วเห็นไหม อุ้ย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 เราก็จะตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เรียบร้อยครับตายแล้วครับแม่ เราได้ อ้าวกล่องเต็มนะ เคลียร์แป๊บ อืม กล่องเต็มครับ กล่องเต็ม เคลียร์ทิ้งหมดทิ้งหมดมีอะไรหมดมีอะไรทิ้งหมดมีอะไรทิ้งหมดมีแล้วทิ้งหมดอืมครบ ครับแต่ลิทัทัสทิ นั่นนั่นทัตสึนามินัสึนามิ อะไรวะเนี่ยธนู ก็ ว้าธนูดีนะครับอ่ะ ถือว่า <laughs> ธนูธนู ธนูยิงได้แหละลูก อ่ะแล้วผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่อ่า ยากจนไม่ใช่ยากจนสำหรับคนที่ไม่มี สิ่งที่เรียกว่าเนี่ยครับ ฟิฟิฟิลอนฟิลอนฟิลอนอะไรก็ว่ากันไป นะ ผมว่าถ้าคนไม่มีนะครับผมแนะนำครับใช้อันนี้ครับ Vampire Notch ไนท์แล้วก็แนะนำนะครับใช้เป็นอันนี้นะครับเพื่อลด อันนี้มันนะ ลด defense นะครับส่วนน้ำยาที่ใช้ครับ ต้องถามครับน้ำยาอะไรครับ น้ำยาเนี่ยครับ อันนี้บวก นี่ครับกินทุกอย่างครับ อันนี้ไม่ต้องกินนะครับเดี๋ยวจะบอก แล้วก็กิน ครบน้ำยากินน้ำยาอะไรเนี่ย Regeneration Potion นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Swift Swiftness Potion นะ Iron Skin นะครับเรากินครับจัดแบบ Iron Skin ครับ Thorn Potion อันนี้จะ Attack อะไรนะ Take Damage อะโอเคเรากินไป นะครับ แค่นี้ครับเราก็จะสุดยอด ในการ ตีไม่ไม่เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวกระตุกกระตุกกระตุกเดี๋ยวเกมแบบขี้เกียจของหาย โอเคครับเกม Terraria ไม่รู้ว่าเป็นที่เครื่องหรือว่าเป็นที่อะไรกันแน่นะครับ สำหรับ Android ส่วนมากจะหลุดโคตรบ่อยนะครับหลุดแบบ คนเล่นแทบจะปาโทรศัพท์ทิ้งเลย นะออกมาครับรอบนี้เราจะมาด้วยความมั่นใจครับ รอบ มาแล้วครับ แล้วคราวนี้เราทำไงครับ เราเอานี่ไป จัดนี่ไปก่อนครับ จากนั้นเราก็ตามด้วยนี่ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ตามด้วยนี่ครับ แต่ถ้าไม่สะใจนะครับ ผมแนะนำนะครับ เทอราเบตครับ เทอราเบตต้อง เทอราเบตต้องมานะครับ ถ้าไม่สะใจเทอราเบตต้องมานะครับ อุ้ย อุ้ยอ่ะ ถ้าตายนี่ก็งานเข้าอะครับ เฮ้ย โอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ มันอยู่นี่ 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 แล้วก็ถ้าเลือกให้หมดใช้เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆครับ ดู ดูไปเรื่อย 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 ถ้าล่วง ล่วงแล้ว อุ้ย อันนี้ไปด้วยครับ ตามครับ อันนี้เกาะผมไม่เน้น เน้นหนัก เน้นหนักนะครับ ผม เน้นไปในนี่แทน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวล่วงงานเข้า จมน้ำ แนะนำว่าถ้าสู้บอสตัวนี้อย่าให้จมน้ำนะครับ ถ้าใส่เกาะเป็นพวกเกาะอะไรนะ เกาะ เกาะด้วงนะฮะ เกาะด้วง แบบหนักๆนะครับ หน่วงมากผมว่า อันนี้เราตีไปเรื่อยครับ แล้วถ้าไม่สะใจก็ไปเรื่อยครับ เทอราเบตครับ จัดครับ ถ้ามันใกล้ตายผมเน้น ผมว่าเน้นใช้เทอราเบตดีกว่านะ ฝนตก อุ้ยอุ้ย แต่ถ้าเราใกล้ตายนะครับ <laughs> แต่ถ้าเราใกล้ตายนะครับ โอ้ยเฮ้ย อย่าล่วงสิครับ พี่ใจเย็นพี่ อุ้ย ล่วง อุ้ย โอ้ย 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 โดนน้ำ เอาตีไม่ได้ บั๊ก ไปแล้ว เดี๋ยวฮิวแป๊บ ถ้าสู้ไม่ได้ขออภัยครับ ถ้า ถ้า ถ้าตายนะ โอ้ย โดน damage โดน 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 อุ้ย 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 เอาเลือดคืนมา อุ้ย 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 แรง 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 เราบินวนครับ เราเน้นบินวนครับ โอ้ย ติด เอาเว้ย เอา เอาบั๊ก โอ้ โดนทุกอนู โอ้ เกือบตาย ติดแล้ว <laughs> แล้วก็จากนั้นเราเทเลเบตรัวๆครับ เราใช้เทเลเบตยาวๆครับ ยาวๆ ยาวไป ยาวไป แต่ถ้าใกล้ตายอันนี้ครับ งานนี้ต้องมา ตีใช้เวลานานพอสมควรนะครับ โอ้ยโอ้ย อู้ แล้วเกาะแล้วเกาะมันทุกอนู โกลเด้น นี่เรียบร้อยครับ ตายแล้ว เอางาน ครับอ่าสำหรับวันนี้เออเออ โอ้สิบห้านาทีเลยเหรอโอ้คลิป ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะครับ แม่ สำหรับว่าคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้นะครับผมก็มาสอนได้แค่นี้สำหรับ ถ้าถูกใจมากๆช่วยกดไลค์นะครับ ถ้าจิตใจก็ subscribe กันด้วยซับ ช่วยกดติดตามหรือเลยชาวบ้านภาษาชาวบ้านเรียกว่าอะไรนะภาษากระแดะกระแดะเหรอหรือว่าซับ subscribe อ๋อ ไปว่า ไปว่าเขากระแดะชิบหายแล้ว โอเค สำหรับวันนี้นะครับการสอนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ขอ ดาวตก ดาวตก ดาวทำไมไม่อ่านหนังสือ ดาวตกเงียบกริบ นะ อุ้ยดาวตกอุ้ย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  สำหรับวันนี้นะครับการการกระตุกโหโคตรกระตุก โอ้เล่น Terraria แล้วกระตุกขนาดนี้โอ้สุดยอดเดี๋ยว save แป๊บ สำหรับวันนี้นะครับอ่าขอจบ part ไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่ เกมอื่นครับไปกันต่อไปครับ ซอสดิโก้ครับกำลังครับกำลังจะมาแล้วนะ สำหรับวันนี้สิบหกนาทีครับเดี๋ยวรอสิบเจ็ดนาทีครับ สำหรับวันนี้จบ part ไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วเย้